อ่ะมีฮั่นไห่อยู่คนหนึ่งอ่ะ ผมเห็นนะ ไม่เห็นนะใครอ่ะหน้าตาหน้าตา น่ะมีจุดสีฟ้าไปอยู่ซ้ายบนคนหนึ่งอ่ะ ต้องบินไปดูปะเนี่ยเอ้ยไม่บินโอ้โห โอ้โห ไม่บินแล้วเพื่อนถ้าเป็นไอ้ชายจะบินไปดูอยู่ โอ้โหนี่ไม่ใช่ชายเลย กลับมากลับมากลับมา นี่มึงไปยืนรออยู่ข้างหน้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดินสวนเข้ามาเห็นมึงเชื่อกูอะ น่ะกำลังกำลังเดินเข้ามา ดูดิเห็นไหมดูดูที่ใครวะ ใจเอ๋ดิใจเอ๋ที่ใครวะ ใครวะไอ้โห ชื่ออะไรนะเมื่อกี้ ไอ้แชมป์ ใช่ป่ะ
เป็นแชมป์เหรอ
ใช่แชมป์ไหม
ให้มันออกจากแชทเสียงกิวยังวะ คนที่มาจากสนามรองอะ
แชมป์ เออบอกบอกแชมป์บอกจากแชทเสียงสนามรองด้วย โอเควันนี้เจอสามสามกิวเป็นเราเป็นยี่สิบสี่เป็นอีทนอลนะฮะเล่นเต็มที่เหมือนเดิม เต็มที่เหมือนเดิมรอดูจังหวะอ่าพอเลือดบอสเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ให้ตัวที่เบาๆ ถอยออกห่างๆบอสนะครับให้ตัวหลักๆรับหน้าที่ ลุ้นธงไปว่าจะได้ว่าจะ drop หรือไม่ drop นะ ยี่สิบวิครับสิบห้าวิ เวลาที่หัวบอสกับเวลาข้างข้างบนสุดจอมันไม่เท่ากันนะห่างกันมาสิบวิ
สี่วิ สี่ห้าวิ
เออ โฟกัสโฟกัสสองหนึ่งปุ๊บบอสเกิดแล้ว โฟกัสไปโฟกัสไปโฟกัสไป บอสเหลือสิบเปอร์ก็ถอยออกมานะตอนนี้เล่นไปก่อน คุยลบเป็น support นะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเซตด้วยนะฮะ รับบอสตายแล้วเปลี่ยนเซต
ก็เบรกก่อนก็ได้ตอนเนี้ย
ใช่ใช่รับบอสตายจะเปลี่ยนนะจ๊ะ บอสสามสิบนะบอสสามสิบนะ สิบ สิบเปอร์ออกนะเพื่อน ออกมา
ยี่สิบสี่ตายก่อนนะ
เออแต่แต่ธงธงยังไม่ drop ธง drop ยังธง
ตอบแล้ว
drop แล้วสวย
ทมดรอปเราทมดรอปเราด
ส่งเราส่งเรา
ดูนะ
รอปเราดรอปเราดรอปเรา
ดูนะสวยงาม
ไม่ต้องขึ้นมาบ้านบนก็ได้เพื่อนขึ้นขึ้นไปบ้านไฟก็ได้เพื่อน
โอ้ยสวยงามสวยงามสวยงามเลยจุดนี้
ขึ้นเขาไปเลยก็ได้ง่ายดี ขึ้นเขาไปเลยก็ได้
ขึ้น defense เลย ขึ้น defense เลย
เออขึ้นไปดีเป็นแม่งเลยง่ายดี
Support โฟกัสเลขสองนะครับ
อ๋อ ขัดไปด้วยนะขัดไปด้วยขัดขัดขัดคนไปด้วย
ยังไม่มายังไม่มีใครมายังไม่มีใครมา
ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดล้อขัดคนจากด้านล่างครับหนึ่งสองสามสี่เดี๋ยวตามตามขึ้นไปด้านบนก่อน
เขาน่าจะรอเขามาแล้วเขาเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมาแล้ว อยู่ด้านทางเข้าแล้ว
โอเคโอเคดึงดึงดึงให้เพื่อนเรา โดดขึ้นไปให้ได้ก่อน
อ่า เจ็ดแปด ไปเสาไฟฟ้าก่อนเหรอ
อย่าให้มันเข้ามาง่ายอย่าให้มันเข้ามาง่ายซื้อเวลาให้เพื่อนโดดก่อนซื้อเวลาให้เพื่อนโดดไปเลย
หนึ่งนาทีครึ่งครับ
อ่า อืมระเบิดเวลาเฉย
เจ็ดแปดมาสายฟ้าครับ
เฮ้ยบิ๊กบิ๊ก บิ๊กเดี๋ยว ไม่ว่างระเบิดเวลา <laughs> ตอนนี้
เจ็ดแปดมาสายฟ้าครับด่วนครับด่วนครับด่วนครับ
โอเคโอเคโฟกัสไปโฟกัสไปเพื่อน ขัดไว้ขัดไว้
แต่กูจะตายแล้วเพื่อน
มันเข้ามายัง
อยู่ไหนวะ เข้าไปหมดแล้วมาเจ็ดแปดมาครับ
สามสิบวิบัฟเต้
มีคนขึ้นมามีคนขึ้นมา
เสาสายฟ้าเฮีย
ขึ้นมา
มีคนขึ้นมา
กู
แล้วขึ้นมาแล้วตรงธง
มีคนขึ้นมาข้ามเลยข้ามเลยสวย มันแตกมันแตกสกลินแตก
เจ็ดแปดกูไม่มีใครมาเลยเฮีย
ดอกเห็ดมาดอกเห็ดมาดอกเห็ดมาเอามาหน่อยดิ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เจ็ดแปดฮัลโหล
อยู่ทางขวาตรงธงเลขสองเลยเนี่ย ดอกเห็ดกับดอกทองอ่ะ
โอเค
สวยงามข้ามไปข้ามไปข้ามไป
สายฟ้าเสียสายฟ้าเสียสายฟ้าเสีย
เออไม่เป็นไรเต้นมึงรีบรีบกลับมาโซนเลยคนสอง
เอาเอาเพื่อนกูมาเติมแล้วเพื่อนกูมาเติมแล้วกูยังไม่เสีย
ต่อไปจะนอกเต็มเลย
ถ้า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 จะเสียรีบรีบกลับมาเติมเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันตีอยู่ตีนเขาได้ด้วยวะ
มันขึ้นมาได้ไง
support โฟกัสเลขสองไว้นะครับ
สิบวินะครับสิบวินะสิบวินะ
ข้ามไปข้ามไปข้ามไป อย่าขาดทิวอย่าขาดทิวอย่าขาดเพื่อน ทิวอย่าขาดทิวอย่าขาดทิวอย่าขาด ตีเคลียร์ไปตีเคลียร์ไปมันหล่นหมดแล้วมันหล่นหมดแล้วมันหล่นหมดแล้ว
โอ้ยต้องต้องมีคนคอยมาขัดด้านล่างด้วยนะพวกบันไดไม้ข้างล่างไม่งั้นมันก็โดดขึ้นไปได้เรื่อย
ใช่ใช่ ห้าเจ็ดแปดอะขัดขัดด้านล่างไว้ หนึ่งสองสามสี่ขึ้นมาที่ธงเลยเพื่อน สี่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 ฆ่าไปฆ่าไปเว้ย เว้ยหลุดเข้ามาแล้ว เว้ยหลุดเข้ามาแล้วปิดปิด
ตัวกดเลยตัวตัวกดเลยตัว
หน้าประตูบวกกันอยู่
ปิดเว้ยได้ปิดเว้ยได้สวยเว้ยแตก
ตัวกดเลยตัว
ข้างบนหมดแล้ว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 
อาคีหลุดไปนะของอิเทอร์โนไม่รู้ชื่ออะไรดูไม่
กิกกี้ขึ้นมากิกกี้ขึ้นมา กิกกี้ขึ้นมากิกกี้ขึ้นมากิกกี้ขึ้นมาข้าไปข้าไป สวย
ตัวผมกดอยู่ตัวไอ้เหี้ยจะได้
ข้างล่างก่อนกันเข้าเจ็ดแปดขับไปแล้วเพื่อน ได้ไหมเต้ถ้าถ้ามันยากมาช่วยขัดขัดดีกว่าเพื่อน
จะให้มันกดแล้วกูจะต้องฆ่ามันไงเพื่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคถ้างั้นก็ได้
ตัวให้มันกดตัวให้มันกดให้มันกดระดับข้าว
สามสิบวิสติ
โอเค อยู่ที่ปุริจังฆ่าเลยครับฆ่าฆ่าโถมโถมปุริจังครับ
ฆ่าได้ไหมอ่ะบุรีอ่ะ
ฆ่าอยู่เพื่อนฆ่าอยู่เพื่อน
โอเค
เจ็ดแปดครับ
สัตว์ลิ้นไม่ตาย
เอาปุริจังตัวเดียวเลยเพื่อน โถมาโถมา
บัฟอะไรวิ่งมาวะนะเชอร์รถวิ่งมานะเชอร์รถน้ำแข็งกำลังวิ่งขึ้นมา ฆ่าไปฆ่าไปฆ่า
ปุริจังจะแตกปุริจังจะแตก หักคอไปหักคอไปไอ้เหี้ย
สวยหาย
กีเกิดแล้วนะครับ หาหน่อย
ข้างบนข้างบน ข้างบนทำไมคนละเบาเบาจังวะหนึ่งสองสามสี่
ตัวหาตีตัวตัวหาตี ตัวหาตี
พี่ช่วยขัดหน่อย
ตัวหาตีครับ ขาดสติหาสตินะ
ขัดหน่อยขัดหน่อยขัด
ผมเจอนะอีกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
โอเคเฮ้ยหมายเลขแปดขึ้นมาดอกเห็ดขึ้นมาดอกเห็ดขึ้นมาดอกเห็ดขึ้นมาฆ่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 าดอกเห็ดฆ่าดอกเห็ด มันกดทุกอย่างแล้ว มันกดทุกอย่างแล้วดอกเห็ดอ่ะ
โอเคตัวตัวกลับไปหาหาทีมตัวกลับไปหาทีม สายฟ้าเราอันหนึ่งนะ
สวยงาม ดอกเห็ดคุณดอกเห็ดยังไม่ตายด้วย
เจ็ดแปดไปไปรวมเลยครับ
ดอกสามสี่ขึ้นเล่นข้างบนหน่อยโอเคดอกเห็ดหาย
เจ็ดแปดไปรวมเลยครับ
สวยงามครับสวยงามสวยงามสวยงาม
ปืนใหญ่เจ็ดแปดลงปืนใหญ่เลยเพื่อนเจ็ดแปดลงปืนใหญ่หน่อยของใครอ่ะกิวอีอ่ะปล่อยกิวอีเลยไม่ไม่เล่นไม่เล่นปล่อยกิวอีไปปล่อยกิวอีเล่นมา กิวอีอยู่ครบ
เออถ้ากิวอีได้เป็นไรหรอกสอยส่องมาไม่ถึงข้างบนหรอกมั้งปืนใหญ่อะหรือหรือถึงก็ไม่รู้
ถึงถึงหมดเอาไปตั้งข้างบนได้
แต่ปืนใหญ่มันมันล้างนะ
เด็กบ้าได้อะกีไปนะ
มัน
เด็กบ้าได้อะกีไป
ปืนใหญ่มันล้างได้ ออกเด็กบ้าได้ขี่โอเคเตรียมโฟกัสเด็กบ้าไว้นะใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาสูง
เด็กบ้ามันกิวอีไม่ใช่หรอ
ใครอาสนีมาวะ ไปโรดโรดนี้เอาอาสนีมา
อาสนีแล้วอ่ะไอตัวอ่ะ
โดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้วอาสนีของของเขา
อ๋อไอตัวยังวิ่งไม่ถึง ตัวเอาอาสนีไปฆ่าอาสนีมันหน่อย
ตรงธงตรงธงเราน้อยจังเลยตรงธงเราน้อย
ตัวอาสนีฆ่าอาสนีมันหน่อย
ขอกำลังเสริมหน่อย
ตรงเราน้อยตรงเราน้อย ไม่ถ้าฟังฟังรู้สึกว่าไม่โอเคฟังดึงดึงเพื่อนขึ้นมาได้เลยนะ
วาบวาบฟางวาฟางวาเฮ้ยปืนใหญ่ฟางปืนใหญ่ข้างล่างถอยออกไปถอยออกไป
เรียกรวมกัน
ผมกำลังจะบอกว่าเมื่อ
เอาขวาไปเข้าเข้าเข้า
ไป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 
กี้ไป
กำแพงไป
ไปตามไปไปไปตามป้าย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 ไป ขัดด้วยห้าหกเจ็ดแปดล็อกขัด
วิ่งไปไกลเพื่อนแล้วรอไว้อีกทีนึง
ขัดฝั่งตรงข้ามด้วยหนึ่งสองสามสี่ตามไป
อย่าวิ่งผ่านจุดเกิดนะ อย่าวิ่งผ่านจุดเกิดนะ
เขาเข้าเมืองมาแล้วเข้าเมืองมาแล้วไม่ผ่านไม่ผ่าน
ตามไปตามไปตามไป ไปเล่นก็ ทำเร็วไปด้วย เวลาเยอะเวลาเยอะสิบห้านาที ดูรอบข้างด้วย มีคนมาถึงโชเกอรี่ถึง มันไม่ได้เล่นหรอก
ตายไปแล้วตายไปแล้ว
ไปเลยไปเลย ตายไปแล้ว
เบอร์แปด
หนึ่งสองสามสี่ตามธงขึ้นไปนะหนึ่งสองสามสี่ตามธงขึ้นไปเหมือนเดิมเพื่อน
เบอร์แปดครับ
แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดเราขัดนะ โอเคไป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 
เอาเบอร์แปดเอาเบอร์แปดเอาเบอร์แปดชามี่ เอาเบอร์แปดเบอร์แปด
โรลี่จะวูบ
สวยโจ้
นี่จะ หายสวย
สวยโจ้สวย
ตีตีขึ้นมาเล่นด้านบนนะครับหนึ่งสองสามสี่นะแล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดเราขัดด้านล่าง ขัดรอบๆไป
เบอร์แปดตายเบอร์แปดตาย
หมายถึงขัดศัตรูเหรอครับ
ไปหาเบอร์แปดหาเบอร์แปดต่อ
อืมอืมอืม
ที่คิดไม่ทันตอนนี้ใจเย็น
ไม่เล่นเหรอตอนนี้
อะไรอะ
คิดคิดไม่ทันใจเย็น
ห้าสิบวิบัฟนะพี่เต้
เหงาเลย
อ่า
ไอ้กิกกี้ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวไปตี้เดียวพอเดี๋ยวไปตี้เดียวพอตี้เจ็ดตี้เจ็ดได้กับทีมไปเลยครับตี้แปดไปเสาครับ
แตก มีร่มคู่ใจขึ้นมาด้วยร่มคู่ใจก็หายไปแล้ว
ดอกทองมาดอกทองมา
เอาหายไป
ไอเฮียนวยไอสัตว์ ไปหวัน
อะไร ดอกเห็ดมาแล้วดอกเห็ดมาแล้ว ดอกเห็ดแรงคนนี้แรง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  รีบเคลียร์ไปรีบเคลียร์ไปรีบเคลียร์ไป ขัดดอกเห็ดจะอย่าเล่นง่ายสวย
ลมแม่งน่ารำคาญด้วย
ช่วยขัดแล้วช่วยขัดแล้วช่วยเห็ดขัดแล้ว
ขวาไปไหนวะขวาขวาพี่จะตายแล้ววะ
ดอกเห็ดกำลังจะขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วดอกเห็ดถึงแล้ว
ขวา
สวยแตก
ตัวปล่อยป้ายนะปล่อยปล่อยเสานะเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่ารอฆ่ามัน เสาเกิดให้ให้ปิงเอาไปให้ปิงเอาไปให้ปิงเอาไปโฟกัสเลยเจ๊กิ้งอ่ะ
เห็นแล้ว
เจ๊กิ้งนะ ไอ้เหี้ยมันไม่กดเหรอ กดตีไอ้สัตว์
หนึ่งสองสามสี่ขึ้นมาเทปเทปตรงไหน
กดสักที
สวย
อีก
ธงยังคิวอยู่
ดีนะผมมีบัฟนะพี่เต้ไม่ได้หา
เออปล่อยมันคิวอีมันเคมไปซะไอ้เหี้ยปล่อยคิวอีซะ ปล่อยคิวอีไปเคมไป
เว้ยเว้ยขึ้นมาแล้วเว้ยหายแล้วสวย
ใครได้วะใครได้วะกิกกี้กิกกี้กิกกี้ตามตามตาม
บัฟอะไรอ่ะกิกกี้ได้บัฟอะไร
อ่ะทางนี้อ่ะทางนี้กูดึงอยู่
โอเค
ตัวดึง
อย่าให้มาถึงพวกกูนะเฮียเขียว
ตรงธงมันเยอะแล้วตรงธงเยอะแล้ว
กิกกี้เบอร์เจ็ดนะไอ้เหี้ย เติมหน่อยเติมหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ไม่ได้มองแล้วสอง
ขัดขัดหน่อยขัดหน่อยใครขัดได้ขัดหน่อย
ไปครับกำลัง
ตามเบอร์เจ็ดไปตามเบอร์เจ็ดไปตามตามเบอร์เจ็ดไปตามเบอร์เจ็ดไป
ยังไงกิกกี้หลุดมาแล้วหรือ
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
หรือ
เออ
โอเคโอเคโอเครับทราบ
ยังไม่ถึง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 
ดอกทองมันดึง
ดอกท้องดอกดอกดอกท้องหายแล้วท้องหายแล้วเดี๋ยว
ใคร ใครขัดได้ขัดหน่อยตัวตัวเห็นว่าเบอร์เจ็ดอะ
เคลียร์ไปเพื่อนเคลียร์ไปใจเย็น
โฟกัสเบอร์เจ็ดโฟกัสเบอร์เจ็ดโฟกัสเบอร์เจ็ดที่แปด
ขึ้นไหมเรา ไม่มีกับตัว
โดนโดมวะ
เราไปทำไม่ได้
มันหายตัวมันหายตัว
มันอยู่ข้างนอก
มันหายตัวหายตัวไปไหนวะ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเบอร์เจ็ดหาย
เขาหายตัวแล้ว
สตรีเกิดแล้วนะ
หายตัวไปไหนวะเบอร์เจ็ด
หากันด้วย
เฮ้ยเขาเป็นกระบี่เดี่ยวไม่ใช่เหรอเขาหายตัวได้เหรอ
ตายไงสัตว์
สายไฟนะพี่ฟัง
ตายหรือไปไหนวะเฮียมันไม่เห็นนั่นอ่ะ
เฮ้ย
กระบี่เหรอมันเปลี่ยนอาชีพป่ะวะ
ไม่
โซแกรี่หลังมานะ
มึงงามกูปะเนี่ย ไอ้สัตว์มันกระบี่มันหายตัวได้ไงวะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันกดห้าให้หรือเปล่าชงหลงอะ
อ๋ออ่าอ่าอ่าห้าให้ห้าให้
เออ ไม่เห็นอะไปแล้วมันหายไปแล้วอะ
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
เสียเออ
ไอ้เหี้ยมึงทำให้กูหลอน
ไปฟัง
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย
หลอดเชี่ยแล้วมึงก็หลอดไม่ขับ
กูเล่นอยู่ตี้เดียวกับ
ยังไม่หลอดเลย
ทำคน
สามตี้มึงคิดสภาพเลยไหม
ใช่ปะล่ะก็ทำมันลำบากมามาหาพวกกูพวกกูก็อ้าแขนรับอยู่อ่ะกลัวอะไรอะ
รอให้มันลำบากสุดๆก่อนเนี่ย
เออ เออ
วาร์ปไอ้ฟางวาร์ปไอ้ฟางวาร์ป
ไปแล้ว ไปแล้วตาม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 ไป
ไปเลยเพื่อนเอ้ยข่าวจี
สวยงามสวยงาม โอ้ยวาร์ปกูสวยเลย
ข่าวจีจีไป
โอ้วาร์ปอย่างนี้จุดอย่างเดือดขึ้นไปเลยเพื่อน ตามไปตามไป
ไอ้เหี้ยธงเดียวเอ็นเลยปะเนี่ย
เออ perfect บินเลยนะงั้นอะ ไปเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป หนึ่งสองสามสี่เหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่เหมือนเดิมห้าหกเจ็ดแปดขัดด้านล่างไปด้วยเพื่อนอย่าให้เขาขึ้นง่าย เขาจะปีนป่ายเขาแล้วขึ้นมานะอันนั้นจุดเนี้ย เราก็ต้องขัดขัดตามจุดที่คิดว่าเขาน่าจะขึ้นมาด้วยห้าหกเจ็ดแปด
เข้ามานะเข้ามานะเข้ามานะ เข้ามานะ
เออฟางฟางฟางถึงจุดแล้ว คิว ฟางมันถึงแล้วแต่กูยังไม่ถึง
มันจะปีนมาได้นะระวังนะ
จุดมันแคบเอา จะเปรียวอยู่
ยี่หวายี่หวายี่หวา
ขัดไว้ให้ด้วยขัดไว้ให้ด้วย
ตายแล้ว
แต่เก้านาที
น้องหวา
เหงา
ฝั่ง
เออ
จัด
ซ้ายมานะฝั่งซ้ายมานะ
เอ้ยมีแล้ว ช็อกโกแลตมาถึงแล้ว
เออขึ้นมาแล้ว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 
ฝั่งซ้ายมา
แตกแครี่หาย
มันขึ้นมันขึ้นฝั่งซ้ายมานะ
support พร้อมเล่นนะเพื่อน support พร้อมเล่นนะโฟกัสด้วยนะเพื่อน โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยฝั่งตรงตรงเต็มเลย โอ้
บนยอดเขาบนยอดเขา
ไปไหนเดียว
ตรงยังนิ่งอยู่
ใส่กันอยู่
บนยอดเขาเต็มเลยบนยอดเขาเต็มเลย
ตรงทงยังนิ่งอยู่ตรงทงยังนิ่งอยู่กูกูอยู่ยอดเขาเนี่ย
เขาเขาซ้ายเขาซ้ายเขาซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมือ
ไอ้ เขาซ้ายกาแล็กซี่นะ
มินนี่เมาส์
ที่เป็นนักมวยปะ
เป็นนักมวยจ้ะ
ใช่ใช่ใช่ที่หมัดซ้ายหนักๆอ่ะ
นั่นมันเข่าซ้าย
อันนั้นเขาทราย
เบอร์เจ็ดมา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 
อันนี้เขาซ้ายโทษโทษ
เบอร์เจ็ดมา เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดแตก
เฮ้ยโอ้ปาระเบิดไปแล้ว
go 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 เบอร์แปดมาเบอร์แปดมาเบอร์แปดมาอีกแล้วเบอร์แปดมาอีกแล้ว
ตัวสองให้แล้วเพื่อน
หกนาทีครับหกนาทีอดทนไว้
เบอร์แปดนี่พักอะไรเบอร์ เบอร์แปดนี่พักอะไร
โรนลโดมาโรนลโดมา
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนถึงมีคนถึง Particle X
บัฟอีกหนึ่งนาทีนะครับ
โรนโดโรนโดอยู่กลางเขา
ชื่ออะไรไม่รู้
โรนโดอยู่กลางเขา
อย่าจกตึดจังวะเออ เวลาคุยอติมันสามารถถึงได้ทั้งเสาเลยนะเพื่อน
ไอ้เหี้ยเสาเวทีวะ เฮ้ยสี่สิบวิตีแปดตีแปดไปสายฟ้าตีแปดไปสายฟ้าตีแปดไปสายฟ้า
เราก็ ยืนยืนยืน
ไปฆ่าเฉยนะไปฆ่าเฉยนะ
เดี๋ยวเจ็ดนาทีเดี๋ยวเจ็ดนาที สวย เก้าวิมีกูมีตัวทองกูรอตัวทองตรงทง
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มรอไอ้ตัวรอรอฆ่าเฉย ตีแปดมาครับ
save ไปเพื่อน save ไว้ save ไว้มาแล้วมาอีกแล้ว เออใหญ่เขา save ได้ใช่ คือตัวตัวที่วิ่งเข้ามาถึงธงเขาถ้าไม่ใช่
เสาเกิดเสาเกิดเสาเกิด
สายฟ้าไม่ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
อย่าให้ปุริอย่าให้ปุริให้คนอื่นมันเก็บให้คนอื่นมันเก็บอย่าเอาให้ปุริมัน ฆ่ายาก
ตัวทองให้แล้วตัวทองให้แล้วตัวทองอ่ะ ตรงธงมีมีคนนะตรงธงมันมีคนนะ
เสาเกิดนะเพื่อนลองดูเสาไฟด้วยดูเสาไฟด้วย
อย่าตกมัน
ตรงทงตรงทงตรงทง
อย่าตกมันตรงธง
เสาไฟไม่รู้พี่เต้ผมตุยพอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไล่ฆ่ามันดิไล่ฆ่ามันนี่อะไรพาร์ติเกิลเอ็กจีอะไรเนี่ยจะแตกแล้ว โดดลงไปแล้ว สวย อย่าเสียขบวนเพื่อนกลับมา save save ที่เดิม
โจโจโจ อย่าให้ปุริมันกดอย่าให้ปุริมันกด
เดี๋ยว
ใครกดก็ได้ยกเว้นปุริอ่ะ
หกนาที
โอ้กินไม่ตายว่าสุ
ใครกดก็ได้ยกเว้นปุริ ไอ้เหี้ยมันถบสายฟ้าเยอะเลยว่ะ ยี่สิบสี่มานี่หมดเลยนะ
อีกสองนาทีรถถังด้วย
มันจะไปจิ้มเหรอ
รอรอกีวีมารอรอกีวีมารอกีวีมารอกีวีมา
มันจะเอาสายฟ้าดิมันจะเอาสายฟ้ามา
ยื้อยื้อรอกีวีนะ
ห้านาทีสุดท้าย
ไม่ครับ เอาอะไร พ่อเบาแอร์
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
สติอีกห้าวิ
ดีเลย
โอเคกิวอีมาแล้วไอ้ที่แปดเราถอยที่แปดถอยมาถอยมาที่แปดถอยมาที่แปดถอยออกเลย
ตกอยู่มาล่างเหรอ
ใครได้ไปวะ ใครได้ไปวะ ใครได้อัศนีวะตัว โจเห็นไหม
กูติดอะไรเนี่ย
นี่ไงอัศนีแตก
อัศนีแจก เออกิวอีค่ายแล้วไปกลับรวม
สวย
รวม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 
เหลือสตรีนะกับปืนใหญ่อีกนาทีหนึ่ง
อัคคีเจ๊กิ้งอัคคีเจ๊กิ้งอัคคีเจ๊กิ้ง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ตรงไหน บอกตำแหน่งด้วย
มันอยู่ข้างล่างอยู่มันขี่ม้าอยู่
จิ้วจิ้วหว่ากำลังโดดขึ้นมา
ขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้วไอ้เหี้ยเจเจอดักแล้วเจอดักแล้วเจอดักแล้ว
เบียร์แป๊บนึงเบียร์แป๊บนึง
อาคีใช้ไปแล้วอาคีใช้ไปแล้ว
สี่นาทีเพื่อนสี่นาทีปืนใหญ่เกิดไปยังปืนใหญ่อีกสามสิบวิเจ็ดแปดไปรอเล่นปืนใหญ่ได้ปะไปรอ
ไปไปเป็นใหญ่เลยที่แปดไปเป็นใหญ่เลย
ถ้าได้ถ้าได้ปืนใหญ่แล้วบอก
กีวีอยู่ข้างล่างนะ โอ้โหเฮีย
สวยสวยเคลียร์หมดเคลียร์หมดเคลียร์หมด เราเห็นสวย
จะได้เป็นใหญ่แล้วบอก
เออมันชุบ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 
ที่แปดปืนใหญ่นะครับ ที่แปดปืนใหญ่นะครับ เออหนึ่ง วี เอส สี่สิบเอากีอีไปให้มันสู้กีอีเรายืนอยู่รอบๆพอเราดูผลงาน ปืนใหญ่เกิดครับปืนใหญ่เกิด
ยังไม่ได้เลย
ตีแปดมาตีแปดมา ใครได้วะ
ขัดตรงทงขัดตรงทงขัดตรงทงทงเจ็บมากทงเจ็บมากทงเจ็บมาก
กีอีได้กีอีได้
หนักมาก
โอ้ยนี่แหละตอนที่หนูมาก็
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง สามนาทีสามนาทีเพื่อนโฟกัสหน่อย
ไอ้โจติดิ
หลุดขึ้นมาหลายตัวอยู่หลุดขึ้นมาหลาย
โจติดิ
มันดัดมาแล้วมันดัดมาแล้ว
ตัวอยู่มา defense ธงได้เลย
ยี่
มา defense ธงได้เลยเต้ อยู่ไหนเพื่อน
ใครมี ulti เคลียร์คนหน่อยครับผม
อ๋อกลับกลับกลับ แตกแล้ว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 
โอเคโอเค
ปืนใหญ่แตกแล้วเคลียร์ให้แล้ว
ตรงธงยังได้อยู่ตรงธงยังได้อยู่ตรงธงยังได้อยู่สวยสวยสวยปืนใหญ่แตกโอเค
ธงเราตกไปขั้นสองแล้ว
น้องหวานไม่ต้องฮิวน้องหวานไม่ฮิวปล่อยตาย
รอรอรอ
ปล่อยตาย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 
มันดีดมันดีด
สามนาทีสามนาทีสามนาที
อะไรลูกไหนดูดิ
ค่ายได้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 
เพื่อนเรียกแล้วเพื่อนเรียกแล้ว
เพื่อนเรียกแล้วเพื่อนเรียกแล้วเพื่อนเรียกแล้ว สวย ค่ายหมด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 ไอ้พวกที่อยู่ในระยะ เออ สวย
โอ้ยสัตว์ลำบากลำบนชิบหายเลย
สองนาทีครึ่งอืมอึดใจเดียว
สองนาทีครับสองนาทีครับ สู้ๆครับ ทางซ้ายมานะ เพื่อนโดนโดมเพื่อนโดนโดมเลยฉันกล้าโดนโดม
ขึ้นมาข้างบนหนักมาก
สองนาทีสองนาทีครับผม
มาตรงตรงมาด้วย ตรงด้วยผมก็ตรงตรงด้วย
ฝั่งซ้ายเยอะมาก
ปัดป้องใช้ได้นะถ้าใคร รู้สึกเจ็บมากอ่ะใส่ skill ไปหมดแล้วปัดป้องใช้ได้นะเพื่อน ดีกว่าตายแล้วเติมช้าโอเคสวย
เอาทุกคนขึ้นมาเบอร์สองนะครับมาหาเบอร์สองหน่อยมาหาเบอร์สองหน่อยมาหาเบอร์สองหน่อยมันเยอะแล้วมันเยอะแล้ว
เราเคลียร์ด้วยเราเคลียร์เราขัดด้วยเราเราเคลียร์เราขัดด้วยตัวทองให้แล้วเพื่อน
โอเคดักดักดักไว้ด้วยนะดักไว้ด้วยนะ ซ้ายทำดีซ้ายทำดีฝั่งขวาเบอร์แปด
ขัดไว้นาทีครึ่ง
คุณนพค่าเบอร์แปดนะครับคุณนพ คุณนพค่าเบอร์แปดนะครับ อย่าให้มันลอยหน้าลอยตาเลยนะ
คุณนพทำ ทำงานเหรอครับ อย่าลอยหน้าเลยค่ะอย่าลอยหน้า
หนึ่งนาทีสามสิบ
ขา
คุณนพบอกคุณคุณบูบไปแล้วไอ้เหี้ย ท่านโหท่านโหทำงานหน่อยเบอร์แปดท่านโห ท่านโหเห็นเบอร์แปดป่ะ
เอออย่าลอยหน้าลอยตาแจ้งแบบนี้ ไม่ครับ
นี่มันลอยหน้าลอยตาเนี่ยอือหือ คุณรถจัดการมัน
เออ
ให้มันลงไว้
เคลียร์ได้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  นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายเพื่อนห้าสิบวิห้าสิบวิเก็บปฏิไว้ใส่ตอนยี่สิบวิสุดท้าย โอ้ย วิ่งออกวิ่งออกก่อนมีคนขึ้นมานะ
เบอร์แปดแตกสวยครับคุณนกกลับกลับที่ครับคุณนกกลับที่ขึ้นขึ้นหาท้องมา
มีคนขึ้นมาถึงสวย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 มันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้
ปิงไงปิงเห็นปิงว่าเห็นปิงว่าข้างล่าง
มันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เยอะเลยเยอะเลยทุงทงเยอะเลย
เฮ้ยโจ้จะตายว่ะ
ทองให้
สามสิบวิสามสิบวิ
โจ้หน่อย
สามสิบวิสุดท้ายเพื่อน
ดอกท้อง
สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิสุดท้าย เซตไว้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 
สวยครับ
โอเคยี่สิบวิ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 อย่า
ดักดีเอาข้างล่างดักดี
อย่าประมาทนะ มันเอาอยู่แล้ว
สิบวิครับ
สิบวิสามโอเคสิบวิสุดท้ายสิบวิสุดท้าย
สวยครับสวยครับสวยครับ
ห้าสี่สามอติพร้อมกันเลย
ตายหาหมดตายหาหมด
ตีพร้อมกันเลยเพื่อน
อันตีครับอันตีอันตี
เคลียร์ไปเคลียร์ไปสวย
ดอกท้องโดนอยู่
สวยธงเดียวเอ็นน่ะไอสัตว์
รอบเดียวจบ
สุดยอดสุดยอด
ยอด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 ครับเก่งมากครับทุกคนขอบคุณมาก งั้น
ให้ดื้อนะเดี๋ยวก่อน
เจอจอดอ่ะเจอจอดแน่เจี๊ยบ